ไงวะเพื่อน เข้าไปโจยตะปุ๊บใส่คลิปไป
โอ้โหนิ่มว่ะเขานิ่มว่ะ
โอเค
เฮ้ยคีย์หมดแล้วนะคีย์หมดแล้วนะ
ไม่จบไม่จบไม่จบ แค่นั้นแหละ
อ่าคีย์บอร์ดนะ
โหดียัง
ปิกดูดวะ
อ่าฟิกดู
เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆไอ้เหี้ยซิล
โอ้
ซิลตาย
ตาย สวยต่อเลยต่อเลย
ต่อต่อได้ได้ได้
อ่าจบละเรียบร้อยจบ
อ่า
เรียบร้ อย คีย์บนคีย์บนคีย์บน
ทีมรอบทีมรอบทีม
ไปจบเลยไปเลยบนบนบน
พีดาวน์โหลด มีทาวาปะวะ
ไอ้บอยเปล่าเหตุพูดอยู่แล้วแหละ
อย่าอันนี้แค่เป็นแฟนพันทาง
ใช่ครับ ปันทางนี่หว่า
กัน
ไอ้เหี้ยเป็นหมาเหรอ เอ้ยบอกว่าคืนเล่นดีกว่าไหม
เฮ้ยทาวาแม่งเท่จัด เฮียบินกินขาด
มีท่าวาร์ปด้วยเหรอมึงรีบกลับมา
<laughs> ถ้าวับอะไรวะ
ซีฟู้ดซีฟู้ด
เท่อยู่ก็ก็เท่อยู่
ก็วาร์ปโชว์ไปก่อน
เอ้ยหายวะตรงกลางอ่ะระวังเราอัปเดตอ่ะ
มันหมุนหมุน ระวังล่างนะ
ได้ มันเอา เอ็ก คิว ไปด้วยวะซิล
เฮ้ยเฮียมันเข้าแดงป่าวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย อ๋อแล้วดึงโดนกูไง
เหมือนมันจะจบบนนะ เหมือนมันไปช่วยป่าฟาร์มมา
สกิลหนึ่ง สกิลหนึ่งไม่โดนกูไง
สวยบอยกูรอจังหวะนี้แหละ
ได้ด้วยเหรอ วะ
ได้กูรอมึงสองเพราะกูไม่รู้
<laughs> เก็บแตกไม่โดน
damage
กูจะหัวให้ หัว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 
ไม่ต้องจ้า
บอยบอยกูออกไม่ได้วะ
มันดึงไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเคลียร์คลิป
ไม่ไม่
ไม่กูจะเดิน
เฮียอ๋อ
จบไหนวะ
จบบน
จบไหนวะ
บน
เอาแล้วกูอยู่ไอ้นี่ เฮ้ย กู skill ผิดแล้วกู flick ออกแม่งเลยนี่โดนกูเหลี่ยม กู skill ไปข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปั๊บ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 โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เอ้ยอุ้ยรักจังเลยนะคอส
เกินไปเปล่าโอ้โห
อือหือจุบสักที
มานี่มามาหันตูดให้
<laughs>
<laughs>
มึงก็ยังจำได้นะกูลืมไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยพิกเกอร์มาเลย คือคือจำได้คือใจแล้ว
ไอ้ยายหันเตา
โดนซูมตายได้ไม่ได้โดนปาด
เขาไม่อยากได้ตูดมึงมาเขาอยากได้ตูดเอลสูไอ้สัตว์ตายเลย โอ้เฮียเพื่อนมาไม่ทันมันก็ตายแล้วมั้งถ้าไม่โดนลาดอะนะ
อยู่ออฟเลนเหรอไอ้เหี้ย
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่โดนหรอก
ไทเติ้ลโดนตัวอะไรวะ
รู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วกูคิดว่ามันมาแล้วมึงหมายถึงว่ายิงมาแล้วเหรอ
อ๋อยิงโดนเอสุเติ้ล
อ๋อ
มันไม่หนีไอ้มันไม่สู้มันหนีอยู่แล้วซิลตัวเนี้ย
บอยอย่าโดนดึงเด้อ
มันสู้ไม่ได้ <laughs> กูชนะทุกคนในเหี้ยอะไรนี่เลนเนี้ย
ดูมาจาก
ไปรวมกระทืบมัน
จับล็อกตาย
เอลสูก็มึงไปหากูแล้วแหละสัตว์
พี่เอสุไม่ก็อยู่เลนตัวเองไง
ไม่ไปหรอก
อ๋อ
ออกไอเทมอะไรมาวะผมไม่ออกล้างมาอีกอะ
เฮ้ยมันออกมาช่วยหน่อยคนหนึ่งเร็วมันจะเอาป้อมแล้วลูก เดินหน่อยเดินหน่อย
ยื้อไปก่อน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 
ได้เลยโปรดอย่าปล่อยมือฉัน อ่ะไอ้ที่นี่เข้ามาอะไรเนี่ย อะไรของมึง <laughs> อะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเอาล็อกล็อกโดนจังหวะนี้ครับซูซูเอาคิมิโนคาถา
อ้าว
เฮ้ยกลางกลางเคลียร์หมดแล้วนะกลางเคลียร์หมดแล้วไปบนเลย
อะไรนี่ โดนกูกลางอาณาเขตไงยิวอีเกงไก่
เขียนหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูลืมพูด
เออกลางชนนะครับ
กลางอาณาเขตเลยโอ้ไม่บอกกู
เบียว
เฮ้ย
เฮ้ยมึงไปช่วยเพื่อนก่อนไม่ต้องมาวิ่งตามกูไปกันกลาง
เฮ้ยใครโดนดึง
อีกแล้ว
หนุ่มนะหนุ่มนะ
ไม่ต้องมาห่วงฉัน
สวย
ไปเรา
เอ้ยขึ้นแล้วน่ะ
เติ้ลเอาต่อเลยเติ้ลเอาต่อเลย
ไปกลางไปกลางเคลียร์น่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอา วันนี้เติ้ลบอกไม่ฟังเหรอ
เดี๋ยวกูโดนดูด
เดิน เดินเดือดแล้วเดินเดือดนะ
อติแท็กนาตาย่าให้หน่อยดิกูแค้นมาก
เดินเดือดแล้วเดินเดือดนะไอ้เติ้ลมึงพูดเมื่อกี้นะเอาใหม่ดิกูไม่เคลียร์
อย่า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 
กูไม่เคลียร์
ดูดดูดดูด
สยองสยอง
สวยสวยสวย
มาข้างหลังแล้วจ้า
เยี่ยมดูดจริง
โอ้ยโอ้ยเอา
โอ้
เอ้า
แตกไอคิว
โอ้ยกูโดนลูกซองไอ้สัส
แล้วนะ กูว่าเมดครับน้อง เล่นเมดนี่แหละ
ตายซะ
อุ้ยแรงอยู่นะมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันแรงขนาดนี้นะถ้าดูดเต็มแปดนะเพื่อน
เขาจะโดน
มันแรงแบบแรงเวอร์อะ
โอเค
อย่ามึงดูมึงดูเดี๋ยวกูตีป้อมให้ดู
โดนน่ะแต่กูไม่มี skill
ป้อป้อป้อ
อันนี้มาปาดดิมาปาดดิตายนะไอ้สัตว์ เฮ้ยกำโค้งโซ่แบบโค้งอะไรวะ
กลางเล่นไหมกลางเล่นไหมยิงมาดิยิงมาดิ
ไม่คุย
เอ้า
กี่วิ
โอ้ยเอลสุ
ยิงยังไง
โอ้ยยิงโดน
อืมกูโป๊กโป๊กโป๊กไปก่อน
เอ้าเอา flicker flicker หนึ่งนาดิยา flicker หนึ่งโอ้ย
เฮ้ยฟิกเลย เฮ้ยปาดไป
เลือดโลครับกลับบ้านอยู่เนาะ
โอ้ โอ้โอ้ตาย
โอ้โหเฮีย
โอ้ยโดน shutdown เลยน้องๆ
โอ้ชิ เฮ้ยฟิกตามเลยเหรอเกินไปเปล่า
เดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยนี่แหละ
เฮ้ยลูกซองหันว่าลูกซองใส่นะ
ได้ป่ะน้องชายน้องชายเอาหน่อยครับ
ลูกซองอะไร ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเขาเล่น เอ็ม สิบหก กันแล้วน้อง คิมิโดคาถา โอ้ยเหี้ยแม่งยังจะกลับมาเอาเพื่อนตาย
โอ้ยยังจะได้ไอ้แค่
โหไล่ตามเห็นตัว
เฮ้ยบนน่าจะได้ปะ ใช่ปะกลางมาได้ปะ
กำลังพยายามดึงไปอยู่
โอ้ยคลิป ตายสักทีเถอะลูกขอร้องแหละได้ตายไปได้ไหม อ้าวเฮีย
ต้องการกระสุนฟ้าข้างบน
ต้องการครับ ขอแม่นๆ
ไม่โดนอะไรเลยวะ
โอ้ยิงใส่ป้อมเหรอไอ้เฮียตันป้อมได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ได้
ไม่ดูนะฮะ
เป็นวีเลน
ลองบูดี้จะ
ใครนะเว้ย
เฮียงบงบจำกัด
Solo Leveling โอ้กูตีแรงนะกูตีครึ่งหลอดเลยเหรอกูตีมังกรคนเดียว
เฮ้ย
อ่า
อ้าว
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ กูซื้อของอยู่ด้วยดิ
ไม่รู้เข้ามาไงไม่รู้ กันได้ปะ
โอ้ยได้มันมันขึ้นไปนะขึ้นนะขึ้นสี่นะ
หลอยเลยมันอยู่กลางกันเด็ก
กูแล้วนะ
ยื้อไว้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  ตีแบบไม่รู้ตัว
เติ้ลเยอะเติ้ลเยอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ยื้ออย่างนั้น
โอ้โห
ตีตายแบบตายแบบไม่รู้ตัวตายแบบไม่รู้
ไม่ใช่ยื้ออย่างนั้น
เจ็บหนึ่ง
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยฟิกดูดมีตันอะไรไหม
เจ็บหมดเจ็บหมดอุ้ยดูสวยอีก
โอ้ยเหี้ยมันล้างสวน
โอ้ยเหี้ยแรงจัด
ตายหนึ่ง ระวังโดนดึงระวังโดนดึง
เฮ้ยสวยเติ้ลสวยสวยจัด
เต้นไหนนั่นไม่ใช่เต้นโช
กู
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้
บิดคนเฮ้ย
กูกูตายแล้วเพื่อน
ที่เติ้ลนี่หว่า
เครดิตไปไหน
กูตายแล้ว
เออตีเติ้ลตี
เครดิตเพื่อนกูไปไหน
แจ็คตัวพลิกเกมครับโอ้ยพลิกอะไรน้องดูดิโอ้โห
โอ้ เครดิตเพื่อนกูไปไหนอ่ะ
พลิก พลิกเผ็ดจะดี
ก็กูอยู่นี่ไงไอ้สัตว์
เออ
มามันมันให้เครดิตผิดคน มึงดูดิสวยเต้นเฉยเลย
อ๋อโทษทีโทษที โทษทีน้องชาย
อ๋อ
อ้าย
เดี๋ยวดูในคลิปติ๊กต็อก
ผมไม่ชอบเลยพวกติดเครดิตอ่ะ
ที่ตัวนี้เป็นการอาณาเขตไม่ได้วะเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวละ
ก็จริงนะ
การอาณาเขตได้บ้างวะ
ไอ้เฮียในกลางอาณาเขตที่อะไรของแม่งอยู่นั่นแหละ
เบียว
เคสได้ไหมวะเคสได้ป่าวะปลาหมึกอะ
ไอ้เฮียเรื่องจบไปเป็นปีแล้วแม่งยังพูดถึงอยู่นั่นแหละไอ้เฮียไอ้ตัวสองท่อนน่ะ
เดียว โกโจโยโกโจตายโอ้โห
เพื่อนมาแทงให้หน่อยไม่ไหวแล้วจะกลับบ้าน
ซาชิมิ
ไม่ไหวแล้ว
ใจอยู่
<laughs> มาได้โยกูเอาเพื่อนมาด้วยเต็มเลย
หวย
เคสปะเนี่ย
น่ารักไหม
ไม่ต้อง
เกือบตายไอ้เฮีย
โอ
อ๋อ
้
ผิดที่ใครครับวันนี้
อุ้ยอู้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 อุกะอุกะกูไปละกูไปละกูไปละกูกลับละกูกลับละจะตายเอ้ยมันจะดันมัน
ปล่อยปล่อยไหนได้บ้างอ่ะปล่อยปล่อยไหนดี
เออระวังตาย
จะดันมันจะดัน มันจะดันสวนมันจะดันสวน ดันมันจะดันดอนตีหนึ่งตีสองปวดง้อไม่ดัน
แก๊กหนึ่งจากอนาคตหรอ แก๊กหนึ่งจากอนาคตหรอ
ป้อมไหนกูแตกวะ
อืมไปกลางแม่งเลยไปกลางแม่งเลย
ปล่อยกลางงั้นกูไปเลนอื่นละเอาไอ้เหี้ยโดนดึง
ไม่ใช่ตายเลยเหรอ
เฮ้ย
ตายเลยเฮีย
เอ้ยล่าเข้าเพื่อนไม่มีใครตามนะ
อุ้ยเจ็บอยู่นะไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็น
ดาดฟ้าคุณบอกว่า
เอ้ยเอ้ยขอขอถ้าถ้ามันดึงบอกหน่อยกูไม่กล้าพก
เอ้ยมันมีแค่สองตัวนั้นน่ะมันมีแค่สองตัวนะตรงเนี้ย เอาปะ ไอ้เหี้ยซิวตีแล้วด้วย
มีเยอะนะ
เฮ้ยเอ้ยกูตรงนี้
แล้วกูไม่ตายเอ้ยเอลสูเอลสูเอลสูมาไงก่อน
รอเพื่อนบอกดึงดีกว่า
อุ้ยเหี้ย
เอ้าเอ้า
เฮ้ยระวังโดนดูสวนระวังโดนสวนค่อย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 
ตายเลย
ไอ้เหี้ยมันมันมันอติแล้วมันหายไปเลยอ่ะกูนึกว่าตาย
ไอ้เหี้ยโคตรแรง
แต่ยาด้วย
เอ้ยถ้าแกดึงบอกหน่อยกูไม่กล้าไปพก
นี่ไงดึงแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ย นี่นี่เป็นอยู่อีกไอ้สัตว์
เฉียเอ้ย
ตายนะมึง
สิบวิอ่ะกูรอดไอ้สี่วิกูเกิดอะ
โอ้ยรอ
กูบอกสี่วิกูเกิดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยให้กูทำไงวะเพื่อนเข้าไปโจยตะปุ๊บใส่คลิปไป
จบแล้ว
โอ้โหนิ่มว่ะบอกนิ่มว่ะ
โอเค
ไอ้คีบหมดแล้วนะคีบหมดแล้วนะ
ไม่จบไม่จบไม่จบแค่นั้นแหละ
อ่าคลิปหมดนะอ้าวอ้าวอ้าว
แค่นั้นไม่จบ
เอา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 
มันไม่จบ
เกมจบคนไม่จบทำไมหรอ
มันไม่จบน้องมันไม่จบ
อ้าวคลิปหมดนะอ้าว
โอ้โหแล้วเพื่อนกูเกิด
อติแล้วเอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อ้าวนิ่มนิ่มนิ่ม
น้องน้องเอ้ย
มันแรงอยู่มันแรงอยู่
ไม่ถึง
เพื่อน
ใจเย็น
ไม่ถึงไม่ถึงไม่รีบไม่
จะตายเพื่อนจะตาย
ค่อยค่อยนวดค่อยค่อยนวดครับน้องชายน้องชายพี่
รีบไม่รีบ
อ๋อคลิปบนกูดันยาวคลิปบนกูดันยาวแค่
ได้ต่อได้ต่อไป
เหรอแก๊กเหรอ
นั้นแหละ คลิปไปช้าไปช้าพอมันบอกว่าพอมันเรียกกอกน้ำไม่ใช่ไปช้าเรียบร้อย
ถึง
นิ่มนิ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลย
ไอ้กูก็ตีแรง
นุ่มนิ่มเลยนุ่มนิ่มเลย
เช็คเช็คเช็ค เอ พี เอส พันห้า โอเค
เช็ค เอฟ พี เอส คือเหี้ยอะไรวะ
ยืนยืนเรียงกันงี้ก็หวานเจี๊ยบดิ
เต็มเลยไง
เช็ค เอ พี เอส หน่อย ซิลเช็ค เอ พี เอส หน่อย
ตัน โอ้ไปไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยกูเคลียร์เองกูเคลียร์เอง
อุ้ยดังเกิน
พอกูกูจะตาย
ยิงเปิดไปเลยยิงเปิดไปเลยยิงเปิดไปเลยอ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย พ่อมึง
โอ้โหมีคนตาย
อ๋ออ๋อมันสองมันสอง ทันปะเนี่ยไม่ทันวะ
เฮ้ยมันปิดนะมันปิดนะมันปิดนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ปิดจริงว่ะแก๊กเดินมาแล้วนะ
เดี๋ยวรับให้เพื่อนเดี๋ยวรับให้วิ่งไป โอเค
เฮ้ยดึงไม่โดนอีกยัง
ฟิกดูดวะ
อ่ะฟิกดู
เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆไอ้เหี้ยซิว
โอ้โอ้ยนายจะฉีดแรงมาก
ซิวตาย เฮ้ยไอ้นี่ฟิกมาเหรอ
เฮ้ยไอ้สุไอ้สุไอ้เชี่ยนี่มาไง
ไปวิ่งไป
คลิปเดี๋ยวละคลิปละ
โอ้ โอ้จะตายจะตายอุ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย สวยต่อเลยต่อเลย
ต่อต่อได้ได้ได้
อ่าจบได้เรียบร้อยจบ
อ่า
เรียบร้อย คีย์บนคีย์บนคีย์บน
พิมพ์รอพิมพ์รอพิมพ์
ไปจบเลยไปเลยบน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 
นี่มันคนหรือขี้กันครับ
นิ่มเฮ้ยพิมพ์กลับไปดินิ่ม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กูพิมพ์เอง ต่ออย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งด้วยนะ กลัวเป็นแบบมันเหรอไอ้เติ้ล
โอ้
เอาเฟดเหรอ
ยไม่ไม่แล้ว นี่นี่กูพิมพ์ก่อนเลยนิ่มนี่
นิ่มเกินนี้ก็ขี้แล้วล่ะเพื่อน
ไม่เล่าเพื่อนนิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มเหรอนิ่มเหรอไอ้สัส
นิ่มหรอนิ่มหรอ
นิ่มเกินนี้ก็ขี้แล้วล่ะ
สะใจไวสัตว์
<laughs>
โอ้ย
<laughs>
กูได้ที่ห้าแล้ววะโอ้ยที่สาม
ก็ต้องเป็นกูอยู่แล้วว่าที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
ควรไปเล่นโรมนะไอ้เหี้ย ไม่ควรไปเล่นไอ้โรมไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเกม
กูได้เปรียบได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดินดักตลอด
กูไม่ได้กลางอาณาเขตเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวกูหาตัวใหม่กัน
ไม่เล่นเล่นแต่กูใส่ทุกสกิล
เฮ้ยไอเน็ตไอเน็ตกลางอาณาเขต